เรื่องพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ เห็นว่าประชุมเมื่อวานเป็นเป็นไงบ้างอะไร
โอเคได้ค่ะ
อะไรนะอะไรนะ ทีมจากเมื่อวานเห็นไปประชุมมาอัปเดตเป็นไงบ้างคะ
ก็ประชุมแบบใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็คงเป็นเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะเดือนหน้าแล้วเนาะก็จะแต่งแล้วค่ะ ก็ครบทุกคนเลยมีพี่ก้องมีเอ่อทีม planner อะไร แล้วก็ทางโรงแรมอะไรทุกคนมากันครบหมดเลย ก็ถือว่า จบ
อ่ะพอพอบอกอะไรได้ไหมคะ
บอกอะไรได้ไหม
สถานที่ได้ยังสถานที่บอกได้ยัง
นี่
สถานที่เหรอคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกได้ไหมคะ เดี๋ยวมาบอก
แต่ตอนนี้ก็คืบหน้าไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
เก้าสิบตอนนี้เสร็จหมดแล้วค่ะ
อย่างในละที่ประชุมกันมีอะไรที่แบบว่าไม่ลงรอยกันไหมความเห็นไม่ตรงอะไร
มีเรื่องดีไซน์ ใช่ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ที่เขาทำมันอลังการมาก ดีไซน์สวยมากค่ะ แต่ว่า list แขกของเราอ่ะ มันเยอะมาก
เท่าไหร่ประมาณพัน
ตอนนี้แบบเป็นพันแล้วอะค่ะ ใช่ เราไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเยอะขนาดนี้ ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอ list ไป list มาเป็นพัน เราแบบฮะเราโรงแรมก็คือเราเลือกแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ballroom ก็เลยกลายเป็นเล็ก
ต้องเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยนสถาน
ลาดกระบังไหม
ก็ตอนนี้อันนี้แหละคือปัญหาค่ะ
เออ
ว่าว่าจะทำยังไงให้มันแบบอยู่ อยู่แล้วอบอุ่นไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วหมากเขาหนักใจไหมคะเพราะว่าคิมบอกว่าคิมไม่ทำอะไรเลยหมากหมากเรียบมีหนักใจเลยไหม
ไม่เพราะว่าทุกคนช่วยกันหมดเลยค่ะ
แต่งานแต่งานนี้เหมือนคิมยกให้พี่หมากเขาจัดการเลยใช่ไหม
มีแบบ ใช่ค่ะ
เออ
ยกให้ทุกคนทำหมดเลยค่ะ
ทำไมเรา
ปกติเขามีแต่ผู้หญิงจัดการ
ไม่ไม่
คิมจัดไปแล้ว
ทำทำแล้วอิตาลี
ใช่คิมจบงานแล้วหมด <laughs> เหลืองานที่นี่ก็คือเหมือนแบบ เตรียมตัวมาฉลองกับพี่ๆทุกคน เตรียมตัวมาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา celebrate
กี่ชุดกี่ชุดทั้งงานนี้
สามค่ะ
เท่ากันเลย
ใช่
อย่างอย่างงานที่ไทยมีมีอะไรต้องกังวลใจอะไรอย่างงี้ไหมที่เรากังวล
ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะ ว่ากลัวว่าสถานที่จะไม่พอ แต่ว่า แต่ก็คิดว่าน่าจะลงตัวแหละ
อ่า
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์
ไม่ได้ยินอยู่ดี
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอยู่ดี
คือที่นู่นเขามีเซอร์ไพรส์แล้วที่นี่จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยไหมคะคิดว่า
เซอร์ไพรส์เหรอ
เออพี่หมากแบบ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อาจจะต้องรอดูในงาน
หลายๆคนแซวว่าแบบที่นู่นก็น่าจะสิบล้านที่นี่ก็น่าจะประมาณสิบล้านการจัดการ
โอ๊ย ไม่ละค่ะก็เท่าที่มี
ถึงไหม
เท่าที่ไหวแล้ว
แต่ว่าก็
เออ
เพราะว่าเราจัดเต็มไปแล้ว
แต่ว่าก็เต็มที่
เต็มที่ก็อยากให้สนุก อยากให้เป็นงานแต่งงานที่ สนุกแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ happy
มันยังมีความตื่นเต้นไหม ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่นะ แต่ว่าใกล้ๆอาจจะ
อย่างงานนี้จะมีจุดที่ไม่อยากให้พี่หมากเห็นอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มี
เห็นหมดเลยค่ะ
เรียกว่าแล้ว
ใช่
แล้วเราคิมจะบอกได้วันไหนคะ จะจะจะบอกรายละเอียดได้วันไหน
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ๆแล้วกันนะคะ ปลายเดือนนี้แล้วกัน
คิมถามถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ลงแคปชั่นว่า Mister and Missus สุภารัตน์คนก็เลยโฟกัสว่าเตรียมจะเปลี่ยนไปใช้นามสกุลพี่หมากแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าถามแล้วอ่ะอ่าเขาบอกว่าเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
ดวงไม่เปลี่ยน <laughs> ก็เลยก็เลยลงไปแบบนั้น แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
อ่ะถามเรื่องแหวนเลยแล้วกันแหวนมากกี้ที่เจออ่ะสรุปคิมไปดูหมอดูให้บ้าง
อ่า ใช่
ค่ะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็วันนั้นบอกอ่ะเออ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ก็หมอดูเขาบอกว่าจะเจอเหรอ
ใช่หมอดูบอกว่า จะเจอแล้วก็จะเป็นผู้ชายด้วยที่เอามาให้ แล้วคิดว่าแบบเฮ้ยถามหน่อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เอามาให้นางก็บอกว่าเออว่ะผู้ชาย
หรอ
ผู้ชายที่แบบติดต่อเรื่องอะไรทุกอย่างเอามาเอามาให้เอามาคุย
คือเราไปดูให้เพื่อนใช่ไหมไม่ได้พามากกี้ไปไปดูให้เพื่อน
ดูให้
หรอแล้ว
ใช่
แล้วบอกกี้กี้ว่าไงบ้างบอกเฮ้ยแบบ
มันก็แบบเฮ้ยคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมแม่นอ่ะ
นานไหมคิมที่ไปดู นานไหมกว่าจะเตรียมหลังจากที่ไปดู
ไม่นานไม่นาน
อันนี้เป็นหมอดูประจำตัว
คะ
เป็นหมอดูประจำตัว
ไม่อะค่ะ ก็คือแบบเหมือนเพิ่งรู้จักแล้วก็เพื่อนอะก็เลยไปถาม แล้วคิมก็เลยบอกกี้ว่าแบบเออหมอดูเขาพูดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเปิดวาร์ปหมอดูได้ไหมคะ
เปิดไว้
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหมอดู หมอดูได้ไหม
ได้นะชื่อพี่พลอยอะ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป่
ใช ฮะได้นะชื่อพี่พลอยอะค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ก็ลองดูนะ
ก็เป็นแบบแม่หมอไปแล้ว คิมเอ้ยหมากแซวคิม
ก็ลองดูคิมอะชอบดู
ก็เป็นแบบแม่หมอไปแล้ว
ชอบดูค่ะ ชอบดูไปเรื่อย
คิมเอ้ยหมากแซวคิม
เราชอบดูอะไรเราแบบ
คิมอะชอบดู
ว่าอนาคตจะเกิดยังไงหรือว่ายังไง
ชอบดูอะค่ะชอบดูไปเรื่อย ไม่ได้
เราชอบดูอะไรเราแบบ
เอาจริงๆคิมไม่ได้ดูเรื่องความรักนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบ
ว่า อนาคตจะเกิดยังไงหรือว่ายังไง
อะไรอย่างนั้นแต่ว่า ไม่ได้เอาจริงๆคิมไม่ได้ดูเรื่องความรักนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นแต่ว่า
ดูเพื่อแบบ ต้องมีอะไรต้องระวังไหม ดูเพื่อแบบ
งมงายไหม ต้องมีอะไรต้องระวังไหมอะไรอย่างเงี้
งมงายแหละ
เชื่อเชื่อแหละ
ยก็จะค่อยๆไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าระวังตัวอะไรอย่างงี้
เออ
มากกว่า
วางไว้
ถ้าทักไม่ดี ไม่รู้
โอเคโอเค
งมงายไหม
แต่ระวังแหวนนะ
งมงายแหละ
เชื่อเชื่อแหละ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อาคิมหน่อยนิดนึงโอเคไหม
ถ้าทักไม่ดีก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ โอเค
โอเคโอเคค่ะแต่ระวังแหวนนะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ
โอ้กลัวมากเลยอ่ะ
ต้องไม่ถอดเลยอ่ะ
อาคิมหน่อยนิดนึงโอเคอ่ะ
แต่โชคดีมากเลยกี้อ่ะ
โอ้จริงสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหม
ใช่อ่ะ อาคิมก็พี่ออฟลูกหนึ่งสองสวยมากค่ะ
คิมต้องมีนะ
คิมกล้องนี้ด้วย
เอ็ม
คิมจ๋าต้องนี้นะ
ตรงกลางด้วยค่ะ
อาคิมก็มีนะ
ตรงกลาง
เอาเอาสายออกก่อน